เนาะ
ค่ะ
ครับทรงนักเรียนครับนี่
นี
นี่เห็นไหม่
อุ้ยยังรอเลย
ช่างอ้อนตัดอย่างง่ายเลยปรับฟันลงต่ำสุด เออตัดนิดเดียวนี่เห็นไหมตาอ้อนตัดแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็ตรงขวัญเนี่ยตาอ้อนก็ทำอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บด่างลายก็ไม่ใช่หัวเราเพราะมันเป็นหัวเด็กเนาะ <laughs> แม่ชอบใจ เพราะว่าเขาดิ้น
อุ้ยยังรอเลยอะ
จริงๆนะเขากลัวแขกเฉยๆเนาะ เขาเป็นคนกลัว นั่นเห็นไหมสวยเลยเห็นไหม ปึ๊บตอนนี้ก็หมุนเก้าอี้มานิดนึงเอออย่างนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหม แล้วก็จับขึ้นอย่างนี้นี่ดู ปรับฟันปัตเตอร์เลียนลงต่ำสุด นะปึ๊บทีนี้เราก็เอาเบอร์สองมาสวมนะปรับฟันขึ้นสูงสุด ไหนเบอร์สองของเราอันไหนเติม อันนี้เนาะนี่เบอร์สองดูนะครับ
เบอร์หนึ่งจุดห้าครับ
เออ
ปรับปรับขึ้นก็ได้อาจารย์ไม่ได้เป็นเบอร์สองพอดี
อ่าปรับขึ้น เอาสองจุดห้าอันนี้ดีกว่า ไหนนี่ ไม่เห็น
ดู
การหาไม่เห็น นี่ได้แล้วเบอร์สองนี่เห็นไหมสวมปุ๊บเข้าไป
อุ้ยสีแดงด้วย
เอาสีแดงเอาสีแดงปุ๊บนี่ ดูนะตัดข้างบนวิธีตัดข้างบนใช้สีแดง ปึ๊บ
เอาจากสองนาที
เด็กร้องก็ยังไงก็ตัดได้ เพราะเขาเป็นกลัวคนแปลกหน้าเฉยๆเด็กเขาไม่ได้กลัวอะไรหรอก เขากลัวคนแปลกหน้า แต่เห็นตาออนนี่หนวดยาวเขายาวแต่เด็กเขาบอกว่าตัดกับตาฤาษีดีกว่าเนาะ
วาย
ตาฤาษีตัดดีกว่าว่ะตาฤาษีไม่กลัวแขก นี่เห็นไหม ด้านหน้าก็ทำแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเราใช้เบอร์สองเป็นตัวตัดอย่างนี้เราก็เอามือแตะแตะหน้าผากเด็กอย่างนี้ให้เงยขึ้น เราเราไม่เขาไม่ชอบจับหัว อันนี้เราก็ไถอย่างนี้
ไอ้บางคนแบบพาเขาไปตัดไหลแบบกดหัวเขาผม
ย่าเขาเขาไม่ชอบใครกดหัวไง เราต้องเอามือแตะหน้าผากไว้อย่างนี้ นี่นี่แล้วก็ดูทางนี้นี่
จริงไม่ร้องเลย
เดินมาทางนี้ยืนมาทางนี้เออ
รอรอตาย
เออนี่ถ่ายถ่ายถ่ายแม่เขาด้วยยืนดูด้วยเห็นไหมครับหันควับไปดูเลย
เอาเลยเนี่ย
เออนั่นถ่ายด้วยให้เขาออก YouTube ด้วยครับ ทีนี้เราก็ปรับตัวนี้ออก แล้วก็ปรับตัวนี้ลง แล้วก็เก็บอย่างนี้ เพราะเด็กเขาไม่ชอบให้ใครบังคับ เขาเป็นเด็กอิสระเสรี แล้วก็วางตัวนี้ลงแล้วก็เอาตัวนี้มา นี่ตัว ศูนย์จุดห้า ใช้อย่างนี้ วางมือเบาๆปึ๊บ ไม่เจ็บหรอกปึ๊บ เอามือเบาๆปึ๊บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บหรอก
อืม
บอกกู
อืม ทำมือเบาๆอย่างนี้
มันจะได้รอรอ
เขาไม่ชอบกดหัวแค่นั้นแหละ อืมตรงนี้ก็เอามือแตะอย่างนี้ แล้วก็เอาแขนเราเนี่ยดะหัวเขาไว้อย่างนี้ อืม แล้วก็วางมือเบาๆเอาเอาตัวศอกดันหัวเข้าไว้อย่างนี้ อืม มาข้างหูอย่างนี้ เด็กจะดิ้นไงก็ไม่เป็นไร มันเป็นเคล็ดลับอืม
ตัดอีกแล้ว
อืม
เอาตรงไหนขาวๆ
วิธีตัดเขานั่น แล้วก็ให้เด็กก้มลงงี้เอามือประคองหัวเขาไว้อย่างนี้ เอาเอาดันหัวเขาแตะกับแขนเรามันจะนิ่ม แล้วเราก็ค่อยๆไถ ไถอย่างนี้อืด อืด ยังเรียนต่อปริญญาอยู่ไหมเดี๋ยวนี้
ค่ะ
จบหรือยัง ฮะ
ได้แล้วค่ะ
เหลืออีกกี่ปี
หนูเรียนเสาร์อาทิตย์
อ๋อเรียนเสาร์อาทิตย์เรียนเรียนอยู่ขอนแก่นนี่ก็ไหน
เพราะว่า เรียนอยู่ราชภัฏนะคะ
ราชภัฏโคราชเรานี่ใช่ไหม
ค่ะแต่ว่า แต่ว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน
อ๋อทำงานเกี่ยวกับแม่ไหมเกี่ยวกับไปรษณีย์ไหมหรือเกี่ยว
เนี่ยอยู่อบตบ้านเองเนี่ยค่ะ
โอ้อยู่กับอบตเป็นฝ่ายบัญชี
ค่ะ
ครับ
อยู่ตรงนี้เหรอไอ้ตรงหูกวางแล้วหรือเปล่าครับตรงนี้ใช่ไหม
ของแก
ค่ะ
บ้านอยู่ตรงไปรษณีย์ตรงนี้หรือเปล่าฮะ
เลยเลยไปค่ะ
ต้นหูกวาง คนนั่นแหละลูกพ่อชื่อขีไม่ใช่นี่
เออคนละคนค่ะอันนั้นลูกมาสังวาน
คนละคนนี่ เอออันนั้นลูกปลาสังวานเนาะ
นึกว่าคนเดียวกันไอ้
เข้าใจว่าคนเดียวกันเด่น
คนนั้นคนนั้นเรียนจบจบแล้วหรือเปล่าจบน่าจะจบโทแล้วละมั้ง
เออนี่ทรงอย่างแบดเดี๋ยวจะลองเพลงให้ฟังชงอย่างแบดแคทอย่างบอย
เรียนสายอะไรเหรอครับเนี่ย
บัญชีเหมือนเดิม
จ้าทำงานอยู่อบต
อ๋อ อ๋อ
ฉันนึกเข้าใจว่าเป็นคนนั่นเด่น คนเรียนเรียนปริญญาโทใช่ไหม
จ้ะ
สวยเหมือนกันหรือเปล่าเลยนึกว่าคนเดียวกัน
อันนั้นน้อง
นั่นเป็นน้อง
น้องนิชา
อืม
นี่เข้าใจผิดได้เองเข้าใจผิด
คนนั้นเขายังไม่มีแฟนเลย
คนนี้ คนนั้นยังไม่มี
คนไหน เดี๋ยวผมไปจีบเอาไหม
อนุญาตเนาะ
คนนั้นเขายังไม่มีแฟนหรอ
ครับ นั่นเสร็จละเสร็จละเขาดูแต่ทรงอย่างแบดแคทอย่างบอยแชทบ่อยบ่อย
เออโอนไว้
ที่ชอบปั่นไอ้ที่ชอบไอ้ขี่รถไอ้ไฟฟ้านะใช่ไหม
บ่อย
นั่นแหละไอ้สามล้อนั่นนะ นั่นแหละ
เขาเห็นอยู่สังเกตอยู่ อีฉันเข้าใจว่าเป็นพี่กับน้องกันเด้นะทุกคนนะ ฮะ ใช่ไหม
ตัวตก
ไม่ใช่ค่ะ
ตกคล้ายๆกันเลย
เออโตคล้ายๆกัน ของของตำรวจขี่มีเจ้าคนนะ ที่ทำงานไปรษณีย์อ่ะ
น่าจะคนเดียวนะคะลูกเขา
คนเดียวอ๋อ
เขามีคนเดียวลูกสาวคน
จ้าลูกสาวคนเดียวครับ
แล้วก็มีหลานมาอยู่ด้วย
อืมแต่คนนั้นยังไม่มีแฟนหรอกเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่เห็นไม่เคยเห็นแฟนเขาสักที
แต่เขาเรียนสูงนะ
เขาเขาชอบเรียนไงเขาเรียนเก่งด้วย
เออเรียนเรียนปริญญาโท
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เดี๋ยวดูด้วยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ตาตาเอาหวีมาแล้วนี่ปึ๊บ เดี๋ยวจานดูก่อนดูว่าตรงนี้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 จะเป็นทรงอย่างแบดตรงนี้จะเป็นทรงแบบเวียสุกลวัฒน์ตรงนี้จะเป็นซูเปอร์แมนตรงนี้จะเป็นโดเรมอนอะเดี๋ยวดูโดเรมอนแล้วก็เอาเอาทรงอย่างแบด
เอาทรงอย่างแบทอาร์นะ
เอาทรงอย่างแบดปึ๊บ ปึ๊บนี่วิธีตัดทรงอย่างแบดให้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนั่นเห็นไหมปึ๊บ ปึ๊บทรงอย่างแบดปึ๊บตาคนเฒ่าก็ตาคนหนุ่มมันก็คนละแบบกันเนาะฮะ อ่า
แถวนั้นไม่มีร้านตัดผมเลยนะครับแถวนั้น
มีอยู่ค่ะแต่ว่าเลือกเองแหละ
เป็น เป็นผู้หญิง
ฮะอ๋อเป็นผู้หญิงอะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะป้าแอดแต่ว่าแกไม่ค่อยอยู่แล้วแกก็ไปนากลางวัน
เออ จ้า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 
เราไปกลางวันหรือไม่ก็เอ้ยเราไปตอนเย็นหรือไม่ก็ไปได้เช้า
จ้า แต่คนนี้ตัดก็ยายจิตมา ใช่ไหม
เขาใจ ตัดเองไงดังเลยไปแก่
ตัดเอง
เจ็ดนาทีอาจารย์
ช่างมันก็จะกี่ทำยังไงแต่เนี่ยมันหัวมันต้องเอาให้มันดีทัน แล้วก็ปิดเครื่องไปวะฮะ
<laughs> บอกบอกบอกเอาให้จนครบเซตจนนั่นแหละ
อืม แล้วมันเสร็จแล้วล่ะ เอาให้แม่ดูดูตรงไหนไม่ดีบอก อืม
เมื่อกี้ก็เมียเอ้าเมื่อกี้
อันนี้ก็แม่
<laughs>
อืม
ถูกใจเมียไว้ก่อนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เออวางไงนะ
เอาข้างหน้าเอาอีกก็ได้
ข้างหน้าออกอีกอืม
ภูมิที่นับให้หลบ
โยคนเขาเป็นกันนี่เนาะ เอาเสร็จแล้วพ่อพ่อละแล้วปิดกล่องละ